ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้ขึ้นเรื่องใหม่กันไปนะคะ ในเรื่องของอ่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งก็คือสัตว์นะคะ อ่าจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะอ่าวันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้หรือทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้มาเรียนรู้ว่าสัตว์นั้นแบ่ง หรือจำแนกออกเป็นอะไรบ้างนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะลูกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะเขาบอกว่าร่างกายของสัตว์นั้นประกอบด้วยส่วนต่างๆที่เรียกว่าอวัยวะนะคะ อวัยวะภายนอกของสัตว์นั้นประกอบด้วยเหมือนกับอวัยวะของภายนอกของเราเลยนะคะก็มีตั้งแต่ตาหูจมูกปากขาและเท้านะคะแต่สัตว์นั้นมันจะยึด ตามลักษณะรูปร่างและก็โครงสร้างหรือแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ อ่ะ สัตว์นะคะจะมี ชนิด สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีส่วนต่างๆ นั้นแตกต่างกันนะคะที่เราเรียกว่าอวัยวะนักเรียน จำไว้ด้วยนะคะอ่านคำอ่านว่าอวัยวะนะคะนั่นคือส่วนประกอบของสัตว์นะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะทบทวนกันอีกเที่ยวหนึ่งนะคะในชั่วโมงนี้ อ่า อวัยวะแรกก็คือตานะคะตาจะทำหน้าที่ในการมอง มองอะไรคะมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวของเราก็เหมือนกันนะคะตาจะทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรา นะคะนั่นคือตา อ่ะอย่างที่สองหูนะคะ สัตว์มีหูไว้ฟังเหมือนกับ หูของคนเรานะคะ หูทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆมันสามารถที่จะ กระทำต่อเสียงหรือตอบสนองต่อเสียงได้นะคะ ต่อไปสามคือจมูกค่ะ จมูกจะทำหน้าที่เหมือนกับจมูกของคนเหมือนกันก็คือใช้ในการหายใจและดมกลิ่นนะคะ นั่นคือจมูกของสัตว์นะคะลูก ต่อไปปากปากทำหน้าที่อะไรคะ อ่าปากของสัตว์ก็ทำหน้าที่เหมือนกับปากของคนก็คือกินอาหารและส่งเสียงร้องหรือส่งเสียง ถ้าเป็นของคนเราก็จะทำหน้าที่ในการพูดคุยแต่ของสัตว์นั้นพูดคุยไม่ได้นะคะเป็นคำออกมาไม่ได้ ก็จะทำหน้าที่ในการส่งเสียงนะคะ อ่าต่อไป อวัยวะอีกส่วนหนึ่งก็คือผิวหนัง ผิวหนังของคนเราก็คือส่วนที่ห่อหุ้มกระดูกของเราอยู่นะคะของสัตว์ก็เหมือนกันของสัตว์ก็ทำหน้าที่ในการห่อหุ้ม กระดูกหรือ ห่อหุ้มผิว ผิว ส่วนของอวัยวะภายในนะคะ หรือ ที่ผิวหนังของสัตว์นั้นก็จะมีขนปกคลุมด้วยนะคะ บางชนิดมีขนปกคลุมหนาเลย เพราะนั้นเราสามารถที่จะ ศึกษาใน เรื่องของสัตว์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือขาและเท้านะคะลูก ขาและเท้าก็จะทำหน้าที่เหมือนกับของคนเรา ก็คือทำหน้าที่ในการ เคลื่อนที่ ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูนิดนึงนะคะ อ่าอวัยวะของกระต่ายตัวนี้นะคะ อวัยวะภายนอกของกระต่ายตัวนี้ หูก็ทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงนะคะ จมูกดมกลิ่นและหายใจ อ่าตาใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆ ปากกินอาหารนะคะ ขาของมันก็ใช้ในการเดิน ยืน ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนฝ่าเท้าของกระต่ายตัวนี้ก็ใช้ในการรับน้ำหนักตัวนะคะ อ่ะ ยีราฟก็เหมือนกันนะคะ ยีราฟนั้นเป็นสัตว์ที่มีคอยาวนะคะ สายตาของยีราฟสามารถที่จะมองได้ไกล เพราะมันสามารถมองในพื้นที่ที่สูงได้นะคะ แต่อวัยวะภายนอกของยีราฟก็เหมือนกัน จะทำหน้าที่ในการ อ่ะ เหมือนกันเลยนะคะ กับของกระต่ายเมื่อกี้นะคะ ขาก็จะใช้ในการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหว ตาก็ทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆ จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่น หายใจ หาง ทำหน้าที่ในการทรงตัวหรือปัดแมลงนะคะ นั่นคือหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของยีราฟนะคะ ต่อไปของงู งูนั้นเป็นสัตว์ไม่มีขานะคะ งูเป็นสัตว์ไม่มีขาแต่งูจะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เพราะนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่า ลำตัวของงูจะใช้ในการเคลื่อนที่ก็คือในการบิดตัวไปมา มันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ หาง ทำให้มันเคลื่อนที่และทรงตัวได้นะคะ ตาก็มองดูสิ่งต่างๆ จมูกใช้หายใจดมกลิ่น ปากก็ทำหน้าที่ในการกินอาหารนะคะ นั่นคือสัตว์ที่ไม่มีขา ต่อไปปลาก็เหมือนกันนะคะ ปลาเป็นสัตว์ที่ มีตา มีจมูก มีปาก มีหาง แต่ไม่มีขานะคะ ปลานั้นจะมีเกล็ดนะคะ เป็นตัวห่อหุ้มร่างกาย ห่อหุ้มผิวหนังของมันนะคะ ปลามีเกล็ดไว้ป้องกันอันตรายนะคะ กับผิวหนังหรือลำตัวของปลานะคะ ครีบก็ใช้ในการเคลื่อนที่ ใช้ในการว่ายน้ำนะคะ นั่นคือความแตกต่างของสัตว์ หรือความแตกต่างของอวัยวะนะคะ แต่แต่ละส่วนของอวัยวะนั้นจะทำหน้าที่ใน หน้าที่คล้ายคลึงกันนะคะ หรือเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูการแยกประเภทของสัตว์นะคะ การแยกประเภทของสัตว์ ข้อที่หนึ่งคือการแยกหรือการจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อาศัยนะคะ วันก่อนนั้นครูได้บอกไปว่า สัตว์นั้นจะแบ่งเป็นสัตว์บกและสัตว์น้ำ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าแบ่งตามที่อยู่อาศัยของสัตว์นั้นเราแบ่งได้อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นนกนะคะ ผีเสื้อนะคะ ผึ้ง พวกนี้นักเรียนเคยเห็นนะคะ ปลา หอย กุ้งนะคะ กบค่ะ อยู่บนใบบัวนะคะ กบ จระเข้ อึ่งอ่างนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นหรือว่าพวกคางคกอะไรพวกนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็น ทีนี้สัตว์นั้นเราแบ่งตามที่อยู่อาศัยแบ่งได้ว่า เราจะแบ่งได้สามแบบสามชนิดนะคะ หรือสามที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์บก อันนี้สัตว์บกก็เราพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ เราสามารถมองเห็นได้รอบตัวเรานะคะ สัตว์น้ำ อันนี้ก็อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ อ่ะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ อันนี้อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูความหมายของสัตว์บกนะคะ สัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกหรือบนพื้นดิน หรืออาจจะอยู่ในบ้านของเรา หรืออาจจะอยู่ในกรงขัง อยู่บนอากาศ อยู่บนต้นไม้นะคะ นั่นก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก อย่างเช่นอะไรบ้างคะ อ่า เช่นนก อ่า นกนี้เราสามารถที่จะเห็นได้รอบตัวเรานะคะ อ่า อาจจะอยู่ในกรงขังที่บ้านเรา หรืออยู่บนต้นไม้ใกล้ๆบ้านเรานะคะ อ่า อันนี้เราเห็นทั่วไปอาจจะไม่ใช่นกแก้ว แต่อาจจะเป็นนกชนิดอื่น มีหลายชนิดนะคะลูก อ่า วัวนะคะ วัวก็เหมือนกันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก มันกินหญ้าเป็นอาหารนะคะ หญ้างอกขึ้นบนพื้นดินนะคะ อ่า วัวก็สามารถใช้เป็นอาหารได้นะคะลูก ม้า อ่า ม้าก็เป็นสัตว์ที่อยู่บนบก อยู่บนพื้นดินเหมือนกันนะคะ อ่า ม้านี้เราก็สามารถเห็นได้โดยทั่วไปนะคะ ช้าง ช้างนี่อยู่อาจจะอยู่ในป่าหรือเป็นช้างที่ เขาเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้ก็อยู่บนบกเหมือนกันนะคะ ควายนะคะลูก ควายก็เป็นสัตว์บก ผีเสื้ออันนี้อยู่บนต้นไม้เที่ยวดมดอมดมดอกไม้ดูดเกสรของดอกไม้นะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกเช่นกันนะคะ ผึ้ง นะคะอันนี้ทำรังอยู่บนต้นไม้ อ่าก็เป็นสัตว์บก หนอนอ่าหนอนก็เหมือนกันค่ะเป็นสัตว์บกเช่นกัน เป็ดอ่าเป็ดก็เป็นสัตว์บกนะคะเป็ดไม่ได้เป็นสัตว์น้ำเป็ดเป็นสัตว์บกแต่สามารถว่ายน้ำได้นะคะเพราะเท้าของเป็ดมันจะมีพังผืดยึดระหว่างนิ้วทำให้นิ้วของเป็ดนั้นสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ไก่ อันนี้ก็เป็นสัตว์บกนะคะไส้เดือน ไส้เดือนอยู่ใต้ดินนะคะอันนี้เป็นสัตว์บกเช่นกัน ต่อไปมาดูความหมายของสัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำมันสามารถว่ายน้ำได้อาศัยอยู่ในน้ำได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สัตว์น้ำขาดน้ำนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ไม่กี่นาทีมันก็ตายบางชนิดอาจจะอยู่ได้นานแต่ก็ไม่ถึงกับ นานจนเกินไปนะคะมันก็ตายได้เพราะไม่มีน้ำนะคะ สัตว์น้ำก็อย่างเช่นปลาที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะคะ มีปลา มีปูนะคะปูนี้ สัตว์น้ำนั้นมีทั้งสัตว์น้ำจืดแล้วก็สัตว์น้ำเค็มนะคะแล้วก็ยังมีสัตว์น้ำกร่อยยังมีอีกหลายชนิดนะคะ กุ้งนะคะอันนี้ก็เป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำหอย หอยก็มีทั้งหอยน้ำจืดและหอยน้ำเค็มนะคะ ม้าน้ำ ม้าน้ำก็เป็น สัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลนะคะ อาศัยอยู่ในทะเลโลมาก็เช่นกันนะคะเป็นสัตว์ที่ อา อาศัยอยู่ในทะเล แต่ ยังมีมนุษย์หรือว่าคนเนี่ยสามารถนำโลมาเนี่ยมาฝึก มาสอนให้มันมีการแสดงขึ้นนะคะทำให้เราสามารถดูการแสดงของโลมาได้นะคะ หมึกนะคะ หมึกนี้ก็ใช้หนวดในการว่ายน้ำใช้หนวดในการเคลื่อนที่นะคะอาศัยอยู่ในน้ำเช่นกัน วาฬนะคะ วาฬหรือว่าที่เราเรียกปลาวาฬนะคะอันนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่กว่าช้าง อันนี้ก็เป็นสัตว์น้ำเหมือนกัน ต่อไปอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สามนะคะก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกอันนี้เป็นสัตว์ที่ จะวางไข่ในน้ำนะคะตอนที่วางไข่หรือผสมพันธุ์เนี่ย มันส่วนใหญ่แล้วจะ ปฏิบัติในน้ำ อาจจะผสมพันธุ์บนบกแต่วางไข่นะคะตอนวางไข่เนี่ยจะวางไข่ในน้ำแล้วเจริญเติบโตเป็นลูกออสเป็น ตัวเจริญพันธุ์ของมันนะคะมีหางมีขา ขึ้นมานะคะ เช่นอะไรบ้างเช่นกบนะคะกบอันนี้ก็จะวางไข่ในน้ำ เจริญเติบโตขึ้นมาก็สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ เขียด ลักษณะจะคล้ายๆกับกบนะคะแต่มีขนาดตัวเล็กกว่า อึ่งอ่างอ่าอันนี้ก็คล้ายๆกบเหมือนกันแต่สีมันจะแตกต่างกันนะคะกับสีของกบแล้วอึ่งอ่างเนี่ยเมื่อเราไปโดนลำตัวโดนตัวของมันนะคะมันจะพองตัวขึ้น อ่าทำให้ตัวมัน ขยายได้นะคะขยายออกได้ จระเข้นะคะจระเข้นั้นอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก อ่าอยู่ในน้ำ อ่ามันมีความดุร้ายอยู่บนบกมันก็สามารถมานอนนิ่งๆให้เราสามารถดูได้นะคะ ตะโขงอันนี้ก็คล้ายๆกับจระเข้แต่ปากจะแหลมกว่าเล็กกว่านะคะ เต่า นะคะอันนี้คือสัตว์ที่ อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะเพราะนั้นสรุปได้ว่า ถ้าเราจำแนกสัตว์ ออกตามตามแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะเราก็จะแบ่งได้เป็นสามพวกสามชนิดก็คือสัตว์บกสัตว์น้ำและสัตว์ที่ อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ นักเรียนคงจะ ได้เคยรู้เคยเห็นบ้างนะคะ ถ้าตัวตรงไหนที่เราไม่เข้าใจก็อาจจะถามผู้ปกครองของเราได้แล้วก็ เดี๋ยว วันเปิดเรียนนะคะเราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้การบ้านนะคะลูก ครูมีการบ้านให้นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ นักเรียนวาดภาพแล้วก็บอกอวัยวะนะคะ บอกอวัยวะภายนอกของสัตว์ที่นักเรียนวาดนะคะ อ่าว่ามีอะไรบ้างดังภาพนะคะดังตัวอย่างในภาพนะคะ เช่นตา หู จมูก ปาก ขา หาง พวกนี้นะคะ นักเรียนเติมแล้วให้นักเรียนเขียนด้วยว่า ตาทำหน้าที่อะไร หูทำหน้าที่อะไรนะคะ อันนี้เป็นการบ้านให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ นักเรียนคงจะทำกันได้นะคะ วาดวาดภาพ ถ้านักเรียนวาดไม่ได้ก็อาจจะหาภาพตัดแล้วมาแปะลงในสมุดก็ได้นะคะ แล้วก็ชี้บอกอวัยวะภายนอกของสัตว์ แล้วก็บอกหน้าที่นะคะ อ่านั่นคือ สัตว์ที่ อาศัยอยู่บนบกในน้ำและอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ อ่าทีนี้ให้นักเรียน อ่าเลือก มาชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นสัตว์บกก็ได้ สัตว์น้ำก็ได้ หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ มาหนึ่งชนิด แล้ววาดภาพลงในสมุดนะคะ พร้อมบอกอวัยวะ และหน้าที่ของอวัยวะให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ การบ้านมีชิ้นเดียวนะคะลูก สัตว์ประเภทไหนก็ได้ แล้วก็บอกอวัยวะกับหน้าที่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ วันนี้ครูก็ มา สอนหรือเพิ่มเนื้อหาให้กับนักเรียน แค่นี้นะคะ ชั่วโมงต่อไปเราก็จะได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งอาจจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีงานให้ทำอย่าลืมนะคะ เราใกล้จะพบกันแล้วนะคะ น้องการบ้านตรงไหนที่ยังไม่เสร็จหรือยังไม่เรียบร้อยนะคะ ให้น้องทำให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกไปเที่ยวหรือไปไหนมาไหนนะคะ ควรที่จะรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ วันนี้ของครูก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ